ขอเชิญชวนเที่ยวงานตักบาตรสองแผ่นดิน ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เที่ยวเทศกาลตักบาตรสองแผ่นดิน ณ บริเวณรอยต่อชายแดนไทยสปปลาว บ้านฮวก หมู่ที่ สิบสอง ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา มีกิจกรรมตักบาตรสองแผ่นดิน
มาแล้วสารวันมาแล้วให้แนวแอวอีนางไว้ให้แนมกายปัดนมยางแน่เด้อ
จุดผางประทีป ณเจดีย์น้อยข้างลานโพ งานขันโตก
โอ้นอคันผู้ใดขี้ย่านบ่เห็นทางให้น้องสาแอ
อาหารสองแผ่นดิน และรำวงย้อนยุค ในบริเวณงาน
ว สาแอ
มีอาหารและผลิตภัณฑ์โอท็อป
วนาคนงาม
ผลิตภัณฑ์โอดอปจำหน่าย
เออ
การแข่งขันกีฬาเปตอง และสาธิตกีฬาพื้นบ้าน อย่าลืมมาเที่ยวงานเทศกาลตักบาตรสองแผ่นดิน ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พื้นควงคนป่าไม้
ณบริเวณ รอยต่อชายแดนไทยสปปลาว บ้านฮวก หมู่ที่ สิบสอง ตำบลภูซาง
กันทางซ้ายเหลือบ
อำเภอภูซางจังหวัดพะเยา แอวกาดสองแผ่นดิน กินข้าวแหลงกาดตามเตียน เฮียนหู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ยนวิถีชาติพันธุ์ไทยสปปลาว
เก้าไปสารวันเก้าไป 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 สารวันปากซองบ่อละเวนสารวันปากซองบ่อละเวนดินแดนที่สวยงามอุดมและหังมีถิ่นฐานองค์แก้วก็มาเดิม
ขอเชิญชวนเที่ยวงานตักบาตรสองแผ่นดิน
นี่ล่ะ บุตรของชาติลาวฮักษาเอาไว้สารวันเอ่ยฮักษาเอาไว้สารวันเฮา
ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สามสิบ ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เที่ยวเทศกาลตักบาตรสองแผ่นดิน ณ บริเวณรอยต่อชายแดนไทยสปปลาว บ้านฮวก หมู่ที่ สิบสอง ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา มีกิจกรรมตักบาตรสองแผ่นดิน จุดผางประทีป ณ เจดีย์น้อยข้างลานโพ งานขันโตกอาหารสองแผ่นดิน และรำวงย้อนยุค ในบริเวณงานมีอาหารและผลิตภัณฑ์โอท็อป ผลิตภัณฑ์โอดอปจำหน่าย การแข่งขันกีฬาเปตอง และสาธิตกีฬาพื้นบ้าน อย่าลืมมาเที่ยวงานเทศกาลตักบาตรสองแผ่นดิน ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณรอยต่อชายแดนไทยสปปลาว บ้านฮวก หมู่ที่ สิบสอง ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา
สิโลดลงลง
แอวกาดสองแผ่นดิน
กงพอกินน้ำคำเอ่ยแม่นบ่จังหูสางระวังเทิงระวัง
กินข้าวแลงกาดตามเตียน เฮียนฮู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ยนวิถีชาติพันธุ์ไทยสปปลาว
โอ้น้อยอายแย่ยังแย่กลมกินน้ำแม่นห่วมน้องห่วมน้องนั่นแล้วคนงามเอ่ย
ขอเชิญชวนเที่ยวงานตักบาตรสองแผ่นดิน ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เที่ยวเทศกาลตักบาตรสองแผ่นดิน ณ บริเวณรอยต่อชายแดนไทยสปปลาว บ้านฮวก หมู่ที่ สิบสอง ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา มีกิจกรรมตักบาตรสองแผ่นดิน จุดผางประทีป ณ เจดีย์น้อยข้างลานโพ งานขันโตกอาหารสองแผ่นดิน และรำวงย้อนยุค ในบริเวณงานมีอาหารและผลิตภัณฑ์โอท็อป ผลิตภัณฑ์โอดอปจำหน่าย การแข่งขันกีฬาเปตอง และสาธิตกีฬาพื้นบ้าน อย่าลืมมาเที่ยวงานเทศกาลตักบาตรสองแผ่นดิน ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณรอยต่อชายแดนไทยสปปลาว บ้านฮวก หมู่ที่ สิบสอง ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา
เอ๋ยพาอีนางไปขายกินกาแฟเป้มา
แอวกาดสองแผ่นดิน กินข้าวแลง
แพงแพงเดโอ้นอพาอีนางไปกินกล้วย
กาดตามเตียน เฮียนฮู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ไปกินกล้วยอยู่สวรรค์
ยนวิถีชาติพันธุ์ไทยสปปลาว
คนงามเอ๋ย สายเอ๋ยตกมาถึงปีนี้สาวนางลำพัดใจต่างพี่เอ๋ยโอ้นออยากมีไส้ห่วมสร้างดอมน้องให้สวงใจ ให้สวงใจ นะ คนงาม
ขอเชิญชวนเที่ยวงานตักบาตรสองแผ่นดิน ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เที่ยวเทศกาลตักบาตรสองแผ่นดิน ณ บริเวณรอยต่อชายแดนไทยสปปลาว บ้านฮวก หมู่ที่ สิบสอง ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา มีกิจกรรมตักบาตรสองแผ่นดิน จุดผางประทีป ณ เจดีย์น้อยข้างลานโพ งานขันโตกอาหารสองแผ่นดิน และรำวงย้อนยุค ในบริเวณงานมีอาหารและผลิตภัณฑ์โอท็อป ผลิตภัณฑ์โอดอปจำหน่าย การแข่งขันกีฬาเปตอง และสาธิตกีฬาพื้นบ้าน อย่าลืมมาเที่ยวงานเทศกาลตักบาตรสองแผ่นดิน ประจำปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณรอยต่อชายแดนไทย สปป.ลาว บ้านฮวก หมู่ที่ สิบสอง ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา แอวกาดสองแผ่นดิน กินข้าวแลงกาดตามเตียน เฮียนฮู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ยนวิถีชาติพันธุ์ไทย สปป.ลาว
ลงสาละวันลาลง ลา ลงสาละวันลา ลง